วันนี้ครัวหน้าบ้านบ่แม่นเออแม่นครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆจะมาทำเมนูยำเนาะ มาฮอดก็ ผงนัวมาก่อนเลยเนาะผงนัวนิดนึงเนาะค่ะ อันนี้ มีปลาหมึกเนาะค่ะมีลูกชิ้นปลา มีวุ้นเส้น แล้วก็หมูสับ พริก เอ่อตำกับกระเทียมแล้วก็น้ำตาลใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้เนาะผงนัว <laughs> ผงนัวขาดไม่ได้ นี่ค่ะมะเขือเทศ อ่าใบตั้งโอแล้วก็ หอมแดงเนาะเราไม่มีหอมใหญ่ก็ใส่หอมแดงไปเนาะอ่ะผงนัวใส่ไปเลยเนาะค่ะโอ้ยจะเป็น เราก็อยากใส่แต่ผงนัวเนาะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ประมาณหนึ่งทรพีเต็มๆเนาะนี่ค่ะ สูตรนี้วันนี้เราจะยำใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะปลาร้านัวๆหนึ่ง หนึ่งกับครึ่งไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูก่อนว่ามันอร่อยหรือไม่พอเราค่อยเติมอีกทีเนาะ โอ้ยหอมมาก อืม เห็นสีสันแบบนี้คือเผ็ดนะคะ เพราะว่า ใส่บักพริกหน่อยเนาะค่ะ ใส่พริกขี้หนูหน่อยเนาะ คนคนคนโคเลโคเลให้เข้ากันเนาะ หอมหอมก็อยากให้โทรศัพท์ส่งกินได้เด้สมเจ้า ถึงมันจะเป็นสีแบบนี้แต่มันเผ็ดมากนะคะ เพราะว่า เราใส่พริกขี้หนูน้อยเนาะนี่ค่ะลูกโดดก็มีเนาะไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะคะ เติมน้ำปลาไปนิดนึง ใส่น้ำมะนาวเพิ่มอีกหน่อยนะคะ ประมาณนี้มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่เนาะ แซ่บแล้วจ้า เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเนาะ เพื่อเพิ่มสีสัน ก็สิมาคนคนคนร่วมกัน น่ากินมาก อืม พิเศษวันนี้คือ ยำวุ้นเส้นเนาะค่ะยั่วๆมาก ใส่น้ำปลาร้าด้วยค่ะในสูตรนี้แซ่บ อืมยำวุ้นเส้น